ชาวราศีสิงห์ฮะดาวอาทิตย์ย้ายนะครับดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์นะฮะโคจรย้ายนะครับสิบเจ็ดตุลาถึงวันที่สิบหกพฤศจิกาฮะหนึ่งเดือนจากนี้เพื่อนๆจะเดินทางบ่อย เพื่อนๆจะมีเหตุให้เข้าสังคมหรือว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยขึ้น เพื่อนๆจะมีวิธี ที่จะเรียกว่าอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะฮะอยู่ไม่ค่อยติดที่อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน หรือว่าถ้าอยู่ที่ทำงานแล้วเป็นสายเดินทางหรือสายออกเจอลูกค้าอยู่แล้วโอ้โหจะเจอลูกค้าบ่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าดาวย้ายดวงเดียวเนี่ย มันไม่ได้ทายถึงเรื่องของเงิน งานความรักสุขภาพโชคลาภต่างๆคดีความมันไม่ได้ทายทุกเรื่องหมดนะครับเพราะว่า ดาวแต่ละดวงมีคุณสมบัตินะครับที่แตกต่างกัน ในดวงชะตาของเรานะฮะดาวบางดวงมันเด่นเรื่องงานดาวบางดวงไว้ทายเรื่องความรักดาวบางดวงไว้ทายเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับแต่ดาวอาทิตย์ มันทายกิจกรรมส่วนตัวของเราเองเท่านั้นนะฮะ และตอนนี้ดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ตำแหน่งสาชะหมายถึงการเดินทางตัวเองนะครับ เดินทางบ่อยนะเข้าสังคมบ่อยนะหรืออาจจะมีการ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ่อยนะฮะบางทีก็ไม่ได้เข้าสังคมเราแต่ว่าอ่ะมีเหตุที่ต้องเดินทางติดต่องานเดินทางอยากไปดูอะไรเป็นพิเศษหรือช่วงนี้ติดเพื่อน <laughs> ก็กลายเป็นอ่ะเจอเพื่อนบ่อยเจอคนที่เราจีบหรือคบหาบ่อยก็ได้นะครับ นั่นเป็นภาพรวมที่เห็นได้อย่างหนึ่งว่า ช่วงนี้นะครับ กิจกรรมเยอะนะฮะและเป็นกิจกรรมที่ ไม่ได้อยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่แบบเก็บตัวแน่นอนถ้าใครที่เก็บตัวมาตั้งนานก็จะกลายเป็น ช่วงที่ต้องออกไปหาใครหรือมีคนมาหาเราหรือบางที เรากำลังสนใจบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษครับ ก็เข้าไปศึกษาหรือเข้าไปเรียนรู้ หรือเข้าไปทำกิจกรรมเหล่านั้นบ่อยเป็นพิเศษนะฮะ บางคนก็เกี่ยวข้องถ้าใครที่ทำงานประเภทแบบสายเดินทางนะคือแบบต้องเจอลูกค้านะครับก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ จะมีเหตุให้เดินทางไปพบลูกค้าบ่อยเป็นพิเศษนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ และที่สำคัญเพื่อนๆรู้ไหมว่า ทุกการเดินทางจากนี้ไปนะฮะ ไปแล้วมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาเสมอนะฮะสมมติว่าอ่าฉันเดินทางไปคุยกับลูกค้านะครับไปหาเงิน ก็สำเร็จ หรือช่วงนี้นะครับกำลังมีจ็อบพิเศษ มีงานพิเศษอยู่อ่ะโอเคไปหรือได้ทำแล้วก็สำเร็จ หรือบางทีนะบางคนต้องติดต่องานนะครับงานประเภทแบบสายเดินทางต้องประชุม ติดต่องานนัดคนนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาเออไปได้ครับ แล้วสำเร็จด้วยนะฮะ แปลว่าถ้าเราเลือกได้สมมติว่าบางคนมีสายงานสองแบบ งานที่ต้องนั่งโต๊ะ หัวหัววุ่งหัวยุ่งเลยนะฮะอย่างเดียวกับ เออสามารถเดินทางติดต่องานติดต่อคนหรือว่า ต้องเดินทางแปลว่าถ้าเราเลือกได้สองอย่างนะฮะ เราเลือกในช่วงนี้หนึ่งเดือนนะครับ เน้นโฟกัสไปที่ การทำงานนอกสถานที่การติดต่องานติดต่อคน การเดินทางนะครับจะดีกว่านั่งอยู่กับที่นะฮะแต่คงไม่ใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะออกทุกวันเลยอันนี้ก็กระไรอยู่นะฮะก็เรียกว่าทิ้งน้ำหนักสักอ่ะถ้าเราทำงานแบบเลือก นั่งบนโต๊ะนะครับกับเดินทางได้เราอาจจะเลือกการเดินทางนะฮะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีกอยู่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นั่งโต๊ะนั่ง เก้าอี้เคลียร์งานไปนะครับก็ได้นะฮะเห็นไหมจังหวะดาวมันเด่นแบบนี้นะครับ ทีนี้ฮะ มันมีเหตุให้ได้พบเจอคนที่อยากเจอมานานด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับแปลว่าเราอาจจะไปหาใครนะฮะในช่วงนี้นะฮะคนที่เราอยากเจอเพื่อนเก่า หรือช่วงนี้แบบ เพิ่งรู้จักใครใหม่ๆนะฮะอยากเจออยากกบคบหาเป็นแฟนนะฮะอ่ะก็ได้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้คุยและสานต่อความสัมพันธ์นะฮะจนกลายเป็นแฟนได้นะครับก็ให้สบายใจจุดหนึ่งได้ว่า ทุกการเดินทางทุกการติดต่อจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าต้องตัวต้องเดินทางอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ถ้าต้องติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุย หรือใช้โซเชียลในการเดินทางแทน สำเร็จนะครับ บางคน ช่วงนี้คุยกับลูกค้าบางคนมีเหตุที่ต้องติดต่อนะฮะประสานงานต่างๆโอ้โหคราวนี้เฮงเลยนะครับดีมากนะฮะมีเกณฑ์ทำแล้วดีทำแล้วสำเร็จนะครับแต่ผมก็เตือนนิดนึงนะฮะดาวประจำตัวของเราคือดาวอาทิตย์โคจรตำแหน่งสหชะโคจรเป็นนิจนะครับ มันจะมีพลังงาน ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะในแต่ละวัน ก็เรียกว่า สมมติปกตินะฮะเราทำงานเช้าถึงเย็นนะครับ เต็มที่เลยนะฮะแต่ตอนนี้เช้าถึงบ่ายแก่ๆ โอ้พอเลยบ่ายแก่ๆปุ๊บ หมดแรงหมดพลังเหมือนแบตหมดนะครับ มันก็จะเหนื่อยๆมันก็จะรู้สึกฝืดๆหนืดๆมันก็จะมีธุระคือแบบไม่ค่อยอยากอยู่กับที่แล้วนะครับไม่ค่อยอยากอยู่เดิมๆละ มันจะเป็นอารมณ์ขี้เบื่อบ่อยนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเลือกได้นะฮะ ช่วงนี้ทำงานหลากหลายอย่างใน เวลาหรือวันเดียวกันก็ดีนะครับ คือมันจะมีอารมณ์ขี้เบื่อนะฮะต้องบอกงี้อย่างเดียวนานๆมันบางทีมันเบื่อนะครับก็ ทำงานสิ่งนี้แล้วก็ อาจจะออกไปข้างนอกส่วนหนึ่งนั่งบนโต๊ะส่วนหนึ่งหรือมีเหตุให้ต้องเรามีงานโปรเจกต์หลายอย่างก็ทำวันหนึ่ง สองสามอย่างก็ได้นะครับคือไม่ใช่แบบทำอย่างเดียวทั้งวันเลยนะครับพรุ่งนี้ก็ทำอย่างเดียวทั้งวันเลยก็อาจจะเป็นวันนี้ทำอย่างเดียวครึ่งวันอีกครึ่งหนึ่งก็ทำอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนี่ยฮะเป็นอะไรที่พยายาม สร้างกิจกรรม ส่วนตัว ให้ถี่ที่สุดหรือว่าให้เยอะที่สุดนะครับจะดีมาก มีงานหลายอย่างใช่ไหมเราก็เอาวันหนึ่งทำหลายๆอย่างอ่าอันนี้ดีนะฮะผลงานจะดีมากมันเหมือนสมองเรา มันทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมันขี้เบื่อมันจะรำคาญแล้วมันประสิทธิภาพจะลดลงนะครับเราก็ทำอะไรหลากหลายอย่างในวันเดียวก็ได้นะฮะ พอนึกภาพออกนะ บางทีเพื่อนอยากจะเรียนรู้ใหม่ๆนะครับอยากจะไปเรียนคอร์สพิเศษ อยากจะ เร็วช่วงนี้กำลังสนใจบางอย่างอยู่นะฮะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะฮะอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับงานหรือไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการหาตังค์แต่ว่ากำลังสนใจบางสิ่งเป็นพิเศษเออช่วงนี้ก็จะ หมกมุ่นนะฮะหรือว่าสนใจหรือว่าเข้าไปเรียนรู้ค้นคว้าหรือเข้าไปสนใจให้มันเรียนรู้ที่แบบ มันเป็นรูปธรรมนะฮะหรือว่าทำให้มันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เด่นในเรื่องที่ว่านี้ทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆก็ลองไปคัดแยกดู ง่ายๆคือสรุปทำอะไรที่อยากทำทำเลย แล้วก็ เดินทางดีติดต่องานดี มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่อยากทำเป็นพิเศษ มีคนช่วยเหลือได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน แล้วก็หรือได้ ไปหาคนที่อยากเจอนะครับโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของคนราศีสิงห์ครับในรอบที่ดาวอาทิตย์ย้าย ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ